เราจะไปต่อที่ พี่จุกนะคะ เชิญพี่จุกค่ะ
เสียงไลน์
<laughs>
พี่จุกแกคิดไหมว่า เวลาอื่นก็ไม่โทรมา
มาโทรมาตอนเจอคิวส่งการบ้าน
ตอนนี้ ติดต่อเข้ามาทั้งวันเลยมีภาระ ข้างนอกอยู่จำนวนหนึ่งก็จะประสานงานกันอยู่เรื่อยๆค่ะก็รู้ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ ค่ะกราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะสุรีนาราชแป้นชื่อเล่นว่าจุกนะคะชื่อทางธรรมว่านวลน้ำคำค่ะอายุ61ปีค่ะเป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญสองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะปัจจุบันอยู่สุราษฎร์ธานีนะคะค่ะอาชีพตอนนี้ก็เป็นพยาบาลบำนาญนะคะแล้วก็เป็นนักศึกษา จบอริยปัญญาตรีเพิ่งรับประกาศนียบัตรไปหมาดๆนะคะแต่ยังไม่ได้ ลงสมัครอริยปัญญาโททีนะคะก็แล้วก็เป็นนักศึกษา วิทยาลัยชุมชนหลักสูตร1ปีด้วยนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตมาส่งการบ้านนะคะ ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยึดดีติดดีเสนอดีแต่ว่าสลายอัตตาได้นะคะก็คือ ได้ฟังอาจารย์ก็จะบอกว่า ใครอยากรู้ว่าตัวเองยังมีกิเลสตัวไหนอยู่ให้มาทำงานร่วมกับหมู่กลุ่มและจะรู้ว่าจะมีอะไรบ้างว่าจะมีกิเลสตัวไหนที่นอนอยู่นะคะ ก็จากการที่ตัวเองได้ ร่วมทำร่วมเรียนวิทยาลัยชุมชนนี่แหละค่ะก็มีการบ้านกลุ่มค่ะ ซึ่งเป็นวิชาสุขภาพองค์รวมแล้วก็ โชคดีที่ได้ ยาเม็ดที่7ซึ่งเป็นเม็ดที่ตัวเอง ถนัดแล้วก็ได้บรรยายอยู่ประจำแล้วก็ตัวเองก็อยู่ในฐานครัวประจำพอได้เม็ดนี้ก็มีความรู้สึกว่ามัน เราก็ถนัดนะคะเราก็ง่าย พอได้หมู่กลุ่ม เริ่มสัมพันธ์หมู่กลุ่มนะคะก็ พี่น้องก็จะใส่หัวข้อมาปุ๊บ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 ยาวตัวเองอ่านเสร็จ ก็นำเสนอข้อหัวข้อที่ตัวเองเคยบรรยายตัวเองที่เคยใช้สไลด์ที่พวกเราใช้กันประจำนั่นค่ะเราก็ใช้ประจำ ซึ่ง ซึ่งพอเราลงหัวข้อไปนะคะ ก็พี่น้องก็บอกว่าที่หัวข้อที่พูดมาทั้งหมดอยู่ในหัวข้อที่เขา รวมอยู่ในนั้นหมดแล้ว ก็โอเคแต่ก็ไปหา สไลด์ที่อาจารย์บรรยายผักลิดร้อนลิดเย็นมา ลงในหมู่แล้วก็ บอกหมู่ว่าเดี๋ยววันนี้มีลองดูตัวอย่างนะคะวันนี้มีการบรรยายยาเม็ดที่7พวกเราเข้าไปฟังได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในกลุ่มก็มี ทุกท่านอ่านแล้วก็เฉยๆกันหมด เฉยๆกันหมดไม่มีปฏิกิริยาอะไรมากมาย พอเริ่มที่จะเอาหัวข้อลงมาทำเป็นสไลด์เริ่ม present แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่า เอ๊ะมันก็ดีนะดีที่เขาทำออกมาก็เขาทำได้ดีมีความคิด สร้างสรรค์คิดสิ่งใหม่ๆออกมาแต่ก็ยังอยากได้ เนื้อหาตรงนี้ยังขาดอยู่เราก็ในใจก็ยังรู้สึกอึดอัดอยากได้เพิ่มเนื้อหาที่เรารู้สึกว่าขาดอยากให้ ทุกท่านยังได้อยากได้รู้ตรงนั้นตรงนี้เพิ่ม ก็นำเสนอก็ถามไปอีก คิดว่าตรงนี้ยังขาดอยู่ต้องเพิ่มไหมคะก็ใส่ไปใส่ไปอะไรเงี้ย ก็มีการแต่ละท่านอ่านแล้วก็เงียบเงียบแต่ก็บางอันบางสไลด์ก็ ผู้ที่ทำสไลด์ก็นำไปใส่ไปใส่อย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีความรู้สึกตัวเองรู้สึกเลยว่าเพราะว่านำเสนอ present จริงๆที่จะอัดเป็นคลิปก็ยังมีความรู้สึกอึดอัดนิดๆอึดอัดนิดๆแต่มันก็ไม่ได้มากแต่มีความรู้สึกว่า ก็ดีแล้ว เรานี้ก็เราก็อาจจะเป็นยึดของเก่าๆที่เราเคยทำมา อันนี้ก็เป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่นะคะมันมีอะไรมาแปลกใหม่บ้างก็ดีเหมือนกันแนวที่เขาอาจจะเขาเรียนรู้แล้วเขามีความรู้สึกว่า แบบเนี้ยน่าจะดีกว่าน่าจะ เข้าใจน่าจะฟังแล้วเข้าใจกว่า แนวที่เราเคยทำที่เราเคยบรรยายตามสไลด์ตามกันมา ก็ตัวเองก็วางได้เลยตอนนั้นแต่ก่อนวางก็มีความรู้สึกนิดจับได้ว่า มีนะคะมีตัวอัตตาของตัวเองนิดหน่อย แต่ก็วางพอวางเสร็จแล้วก็เอาตามหมู่กลุ่มแล้วกันพี่น้องว่าไงก็ว่าอย่างนั้นเราก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งในหมู่กลุ่มก็ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องเสียหายก็วางได้ก็เบิกบานตั้งแต่ตอนที่จะอัดคลิปแล้วก็ส่งเสร็จก็เบิกบานจนกระทั่ง ที่นำเสนองานก็เบิกบานได้แต่ว่าเหมือนอาจารย์บอกค่ะกิเลสตัวไหนที่นิ่งที่นอนอยู่มันจะออกมาตอนที่มาทำกับหมู่กลุ่มค่ะ ก็คุ้มค่ะที่ได้ทำงานแล้วก็เปลี่ยนกลุ่มไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เห็นกิเลสได้ล้างกิเลสของตัวเองที่ยังมีอยู่อะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะพี่จุก พี่จุกเป็นผู้ที่มีโอกาสดีนะคะได้มาเรียนกับรุ่นน้อง
ใช่ค่ะ
รุ่นน้องกับรุ่นใหม่นะคะกับรุ่นใหม่ซึ่ง ก็จะ คือเราเป็นพี่นะคะเราเป็นพี่จริงๆแล้วเนี่ยโดยองค์ประกอบแล้วเนี่ย ก็เหมือนเป็นครูด้วยนะคะเป็นครูด้วยแต่ว่าพอ มาต้องกลมกลืนกับเด็กๆนะคะ และพี่น้องเราที่มาเป็นนักเรียนเนี่ยท่าน นักเรียนหลักสูตรของ1 ปีที่เรียนนี้เราจะเห็นความเป็น ผู้เรียนที่ขวนขวายกันด้วยนะคะแม้ว่าเวลาจะไม่ได้ลงตัวมากหรอกแต่แต่ละท่านก็มีความเพียร ข้อสำคัญกิจกรรมของเรา สร้างองค์ประกอบให้พี่น้องได้อยู่ในกลุ่มด้วยกันจากการที่พี่น้องเราเรียนออนไลน์นะคะอยู่บ้านใครบ้านเราแต่การมีกลุ่ม ก็จะทำให้เราได้ประสานไปที่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันสร้างความมักคุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้นนะคะขณะเดียวกันการที่เรามีคนเยอะๆมันย่อมจะไม่ได้ดั่งใจ ทุกอย่างอยู่แล้วมันจะมีองค์ประกอบที่ไม่ส่วนนั้นก็ส่วนนี้แหละที่มันจะไม่ได้ดั่งใจนะคะดังนั้นก็เลยเป็นรางวัลให้ทุกท่านได้ เห็นกิเลสได้ล้างกิเลสไปด้วยนะคะซึ่งคิดว่าทุกท่านก็ยินดีนะคะยินดีกับการที่ได้ล้างกิเลสเพราะตัวนี้มันยังอยู่เราก็จะได้เห็น มันยังนอนอยู่เนี่ยก็ไปปลูกมานะคะ <laughs> ไปปลูกมาล้างค่ะอนุโมทนากับพี่จุกค่ะ เรียนรู้อย่างเป็นสุขนะคะ กับน้องๆค่ะ สาธุค่ะ พี่โสภาเชิญค่ะ
ค่ะก็ อนุโมทนากับพี่จุกด้วยนะคะ ตอนนี้พี่โสภาส่งพี่จุกไปเป็นแนวหน้าค่ะ พี่โสภาให้พี่จุกเป็นแนวหน้าในเรื่องไอทีในเรื่องการเรียนต่างๆ
พี่โสภาเรียนวิทยาลัยชุมชนหรือยังคะ
พี่ไม่มีหลักฐานนะคะวันก่อนที่คุณนิดหน่อยพยายามติดต่อให้แล้วที่ทางวิทยาลัยก็บอกว่าไม่ได้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ เรามีหลักสูตร1 ปีของสถาบันวิชชารามเรียนพร้อมกันกับวิทยาลัยชุมชนด้วยนะคะ งั้นก็เชิญพี่โสภาไว้ปีหน้านะคะเพื่อนพี่น้องน้องใหม่จะได้มีพี่อยู่ด้วยนะคะ รุ่นที่4ค่ะรุ่นที่4ตอนนี้ยังเรียนรุ่นที่3กันอยู่นะคะ เดี๋ยวปีหน้านะคะปีหน้า ท่านใดที่มีเอกสารของม.6 ขึ้นไปนะคะม.6 หรือว่าปริญญาตรีก็ได้ปริญญาโทก็ได้นะคะสามารถที่จะสมัครเรียนหลักสูตรของวิทยาลัยชุมชนได้ แต่ว่าถ้าไม่มีนะคะหลักสูตรของสถาบันวิชารามก็รองรับอยู่เรียนด้วยกันนะคะเรียนด้วยกันเป็นเพื่อนกัน แต่รับคนละ คือประกาศนียบัตร จะเป็นของสถาบันวิชารามแต่ท่านใดที่เรียนหลักสูตรของวิทยาลัยชุมชนนี้จะได้ประกาศของสถาบันวิชารามโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ค่ะ เป็นตอนนี้พี่จุกเป็นตัวแทนพี่โสภาไปเรียนก่อนนะคะ
ค่ะไอทีก็ให้พี่จุกเรียนก่อนแล้วให้พี่จุกมาสอนค่ะ เรื่องการ share screen ก็ยังทำไม่ได้ต้อง ให้พี่จุกเรียนและให้พี่จุกมาสอน
ค่ะ
พยายาม
เนื่องจาก เป็นการเรียนออนไลน์นะคะก็เลยทำให้เหมือนกับการเรียนวิชาที่พวกเราเรียนเนี่ยเหมือนได้เรียนไอทีไปด้วยนะคะ เรียนคอมพิวเตอร์เบื้องต้นไปด้วยค่ะบางทีไม่ใช่เบื้องต้นด้วยซ้ำไม่ใช่พื้นฐานด้วยซ้ำนะคะ advance ไปเลยก็มีนะคะพวกเราก็เลยมีงานออกมาที่ดูว่านอกจากเนื้อหาการเรียนแล้ว ยังมีเรื่องของการที่จะต้องใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์กับกิจกรรมของพวกเราเพราะว่าคำว่าเรียนออนไลน์ยังไงก็หนีไม่พ้นที่จะใช้เทคโนโลยีนะคะ พวกเราก็จะได้มีสมรรถนะมากขึ้นด้วยนี่ถ้าไปคุยกับใครนะได้เด็กรุ่นใหม่เขาเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ เราก็ยังคุยได้ว่าเราก็เรียนออนไลน์มาเหมือนกัน คุณย่าคุณยายก็เรียนออนไลน์มาเหมือนกันค่ะ
ค่ะวันก่อน ไปเยี่ยมญาติแล้วก็หลานก็พอดีพี่คุยกับน้องว่าเนี่ยวันนี้พี่มีรายการสายด่วนนะพี่ขอจัดรายการสายด่วนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็นั่งฟังอยู่เขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อ แล้วก็พอถึงเวลาพี่ก็ไปนั่งที่แล้วก็จัด เขาไปดูเขาบอก ฮะ นี่ป้าโสภาเข้าซูมเป็นด้วยเหรอ นี่ป้าโสภาเข้าซูมเป็นด้วยเหรอโอ้ทำไมคนเยอะจังอ่ะบอกเอาทำไมอ่ะลูกเอ้าของหนู ในซูมของหนูอ่ะมีไม่กี่คนเองของทำไมของป้าโสภามีเยอะจังเขาก็ดูเขาบอกโอ้ป้าโสภาเก่งนะเปิดคอมก็ได้บอกใช่ใช่ใช่ ก็มีความรู้สึกว่า คุยกับเด็กรู้เรื่องด้วยเนี่ย
ค่ะเด็ก เด็กก็ได้รู้ว่าผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ตกรุ่นนะเนี่ยผู้ใหญ่ก็รู้เหมือนที่หนูรู้นั่นแหละนะคะ
เขาก็ถามนะ
เกณฑ์ชี้วัด ในเกณฑ์ชี้วัดเรื่องของผู้สูงอายุนี้มีเกณฑ์เรื่องสมรรถนะในการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นด้วยนะคะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้น่ะเป็นสมรรถนะของผู้สูงวัย ในยุคใหม่นี่ค่ะ ในยุคใหม่ดังนั้นพวกเราที่เรียนรู้ไปอยู่เนี่ยจะผ่านข้อนี้ได้โดยง่ายเลยนะคะเพราะว่าทุกท่านน่ะใช้ไลน์เป็นอย่างน้อยก็มีไลน์มี และยังเข้าซูมเป็นด้วยศึกษาผ่าน YouTube Facebook เครื่องมือเหล่านี้ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นั่นก็คือสมรรถนะของคนยุคใหม่ที่เขาก็พยายามจะรณรงค์ให้ทุกรุ่นมีแต่ว่ารุ่นเด็กนะเขามีอยู่ โดยประสบการณ์เขาอยู่ในโลกนั้นอยู่แล้วเขาเกิดมาในช่วงนั้นอยู่แล้วนะคะแต่ท่านใดที่เกิดช่วงก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ต้องมีการส่งเสริมให้ได้ไปเรียนรู้เพื่อที่จะได้รู้เท่าทันนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยเราก็ใช้ในกิจกรรมการงานของเราโดยเป็นปกติด้วย ก็เลยทำให้เราทันสมัยไปโดยที่แบบเป็นเรื่องง่ายๆของพวกเรานะคะ ค่ะอนุโมทนากับพี่น้องค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
อนุโมทนาพี่จุก
ออนก็อยากจะบอกว่าออนเองก็ได้ประโยชน์จากการ ที่ได้มาเรียนวิชารามออนไลน์เนี่ยค่ะ ทำให้ออนรู้วิธีเปิดคอมพิวเตอร์ <laughs> คือแต่ก่อนก็ไม่เคยคิดจะซื้อนะ จนกระทั่งได้มาโควิดใช่ไหมช่วงโควิดนะคะแล้วเราก็มาพบกันทางซูมทางออนไลน์ใช่ไหมคะก็เลยทำให้ออนรู้วิธีออนรู้วิธีการทำ present งานผ่านซูมด้วยนะคะ อาจารย์บอกว่าโอ้ you are very good at use app เขาบอกอย่างเงี้ยนะ เวลา present งานนะคะวิชาภาษาอังกฤษค่ะออนก็ใช้ซูมนะคะเวลาทำ record ของตัวเองแล้วก็ส่งงานให้อาจารย์นะคะ <laughs> ค่ะก็เป็นความรู้นะพ่อออนมาหาหมู่มิตรดีในนี้ค่ะท่านก็ช่วยสอนเราในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะท่านก็บอกว่ากดตรงนั้นกดตรงนี้ทำไปเรื่อยๆออนก็เป็น มากขึ้นนะคะ share screen เป็นอะไรอย่างเงี้ยเปิดเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาจากการเรียนรู้กับพี่น้องของเรา ที่แบ่งปันนะคะในวิชารามของเราเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะเราจึงเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมไปพร้อมๆกันนะคะ รู้เท่าทันโลกแล้วก็เรียนรู้ธรรมะไปด้วยค่ะ
ค่ะอย่างของพี่อ่ะน้องๆลุ้นกันทั้งสวนเลยค่ะเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าคอมพิวเตอร์มันไกลตัวมากเลยมันเป็นอะไรที่ยากมากเลย พอบอกน้องเขาว่าทำอะไรไม่เป็นเลยเขาก็ถามว่าเปิดเป็นไหมบอกเปิดเป็นแล้วเปิดไมค์เป็นไหมเปิดไมค์เป็นอ้าวพอแล้วแค่นี้จัดรายการเลย <laughs> แล้วน้องๆเขาก็ลุ้นกันเขาก็ช่วยกันพยายามกันคือมันมีความรู้สึกว่าเขาค่อยสอดแทรกสอนเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอู้ถึงตอนนี้โอ้เก่งแล้วนี่ <laughs> มีความรู้สึกภูมิใจว่าอ๋อคือได้ช่วยคนอื่นได้นี่มันโอเคเลยอ่ะ จากตอนแรกที่ว่าไม่ได้มันน่าจะไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่มีหมู่มิตรดีไม่มีพี่ๆน้องๆคอยช่วยก็น่าจะยังไม่ถึงไหน
ค่ะสาธุค่ะ เดี๋ยวเราไปท่านต่อไปนะคะ
ไปเป็นพี่จวงค่ะ
น้องจวงค่ะ